แกงเปรอะนะครับ แกงเปรอะหรือแกงหน่อไม้นะครับ นี่ตั้งเตาแล้วครับ ตั้งเตาแล้ว แล้วก็เราจะใส่ ใบ ผักราชานะครับ ผักราชา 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 หรือผัก คะน้าเม็กซิโก ครับ ผักผงชูรสนี่เองนะฮะ ผักราชาก็คือผักผงชูรสนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ผักผงชูรสนะครับ สามารถปลูกได้ตาม รั้วข้างบ้านได้นะครับ มาดูกัน มาดูกัน ใส่หมดเลยไหม ใส่หมดเลยไหม
พอแล้ว ผักมันเยอะ
เอาเหรอ
พอแล้ว
พอแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ บอกไม่ต้องใส่เยอะ แต่ใส่เกือบหมด นี่ ปลาดุกต้องย่างทุกวันนะครับ ทุกวันเวลาเปิดร้าน เป็นพระเอกของร้านไปแล้วนะครับ ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างนะครับ ตัวละ 30 บาทเหมือนเดิม ครับ นี่ผักขม ตัวไหนสุกแล้วก็ดูกัน
ใส่ก็คนด้วยนะ
สุกแล้ว ครับ เดี๋ยวก็มาดู นี่ครับ เห็นแล้ว
คนหม้อให้ด้วย เอาผักใส่เข้าไป
แกงขี้เหล็กนะครับ เอาทัพพีไหน อันไหน เอา ไปคนแกงขี้เหล็ก ไปคนแกงเปรอะก่อนนะครับ เอาละ มาดูกันครับ ใส่ลงไป คนลงไปเลยใช่ไหม
คนเลย
ให้จมๆ ลงไปเลยฮะ หอม หอมไอ้น้ำยานาง แกงเปรอะขาดไม่ได้คือน้ำยานางใช่ไหม แกงเปรอะหรือแกงหน่อไม้นะครับ เอาละ โอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราต้องปรุงนะฮะ ปรุงให้สุก นี่ไฟ ตั้งเตาแล้วฮะ ตั้งเตา นี่ สักพักหนึ่งก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ